กราบสวัสดีทุกท่านที่อยู่ที่นี่และกำลังรับฟังไทยวอย ปรบมือให้ตัวเองคน ห้าพัน คนตรงนี้ แล้วพรุ่งนี้จะเป็น หนึ่งหมื่น คนหน้าปปช เราไม่ขอมากค่ะ ขอกำลังแค่หมื่นคนสู้ด้วยใจสู้เพื่อชัยชนะไม่ได้สู้ไปล้มไป เพราะฉะนั้นหรือ ตอนนี้ ตุลาการทำให้แผ่นดินไทยต้องแตกแยกหรือล่มสลายไปใช่ไหมพี่น้อง ด้วยการวินิจฉัยของตุลาการเลอะเลอะเลือนเลือนบ้าบ้าบอบอ กระทำการ เยี่ยงคนวิกลจริตใช่หรือไม่ เพราะถ้าคนปกติทำไม่ได้ ทำไมถึงทำไม่ได้คะเพราะไม่มีกฎหมายรองรับไง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้พวกคุณเป็นปรมาจารย์ด้านกฎหมายทั้งหมดแต่คุณลืมกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราสามร้อยแล้วหรือไงว่าคุณต้องมีวิธีพิจารณา ศาลรัฐธรรมนูญ ภายในกำหนดหนึ่งปีนับแต่วันประกาศใช้นี่ผ่านไปเจ็ดปีแล้วคุณยังไม่มีกฎหมายลูกเลยคุณถึงสเปะสปะอย่างที่เห็นทุกวันนี้ไงคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ทำให้ประชาชนคนไทยต้องแตกแยกไม่ใช่ใครอื่นไกลคือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระตามกฎหมายรัฐธรรมนูญปีห้าสิบ ทาสของเผด็จการอำมาตย์ศักดินาที่ฝังรากลึกในเมืองไทยมาตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าเราก็ไม่ได้ประชาธิปไตยที่เต็มใบ วันนี้สี่ประเด็นที่นุ้ยจะคุย สิ่งที่อยากจะคุย ก็คือ ประเด็นที่หนึ่ง วันนี้นุ้ยเป็นคนใต้เป็นคนใต้เพราะฉะนั้นนับถือหลวงพ่อทวดและพ่อฐานคลาย ไปตายมาฟังคนตายพูดถึงเรียนที่ไอ้กบฏสุเทพเถือกสุบรรณบังอาจ ทำรวมกับ มีรูปหลวงพ่อฐานคลายอยู่ข้างหน้า สุเทพเถือกสุบรรณ มึงมีอำนาจยิ่งใหญ่ขนาดไหนถึง นำรูป หลวงพ่อทวดมาไหว้พร้อมกับรูปของมึงให้คนกราบไหว้บูชาหลวงพ่อทวดเป็นพระอริยสงฆ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแต่มึงเป็นขบฏของแผ่นดินทำลายถึงมีรูปหลวงพ่อทวด อยู่ข้างหน้า ไม่ว่าหรือก็ตามหลวงพ่อทวดไม่คุ้มครองคนที่ทำชั่วให้กับแผ่นดินคนที่ไม่มีศีลคนถูกศีลอย่างพวกมึงไอ้กบฏสุเทพเตือกสุบรรณและพวกพ้องทั้งหมด เรียนหลวงพ่อทวด ด้วยว่าจะ นำพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันใดมาก็ไม่สามารถคุ้มครองป้องกันรักษาคนที่ทำลายชาติให้ย่อยยับอับจนประการสำคัญคือ เขาได้ทำความแตกแยกให้กับพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพี่น้องจะสังเกตว่าตอนนี้ที่สุเทพเทือกสุบรรณบังอาจ ทำเหรียญหลวงพ่อทวดอยู่ข้างหน้าแล้วนำรูปมันไว้ข้างหลัง ถามว่ามันเป็นใครขนาดองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านยังไม่ดำเนินการเลยยังไม่ทำเลยท่านจะแยกเหรียญของท่านเองท่านไม่ทำร่วมกันไอ้สุเทพเป็นใครถึงบังอาจกระทำการเช่นนั้นเพราะฉะนั้นตระกูลเทพเทือกสุบรรณจะต้องล่มละลายและเป็นทรราชของชาติไทยตราบกาลนาน สมบัติที่มึงมีจะถูกยึดให้กับประชาชนคนไทยทั้งชาติบอกกันนะคนใต้ที่รับสนับสนุนไอ้กบฏตอนนี้พ้นกระทบอย่างร้ายแรงครับคนใต้ที่สนับสนุนคือความยากลำบากในการประกอบอาชีพการงาน เพราะฉะนั้นนุ้ยในฐานะคนใต้เศร้าใจสลดใจกับคนใต้บางส่วนที่ยังหลงโง่งมงายสนับสนุนกบฏให้ทำลายชาติบ้านเมืองทำลายเศรษฐกิจของตัวเองประการสำคัญคือคุณได้ล้มล้างสถาบันทำให้สถาบันได้รับความเสื่อมเสียอย่างร้ายแรง ทำไมถึงพูดพนันเพราะคุณ ได้นำพระบรมฉายาลักษณ์ ไปไหว้ แล้วคุณได้บังอาจพูดในที่ชุมนุมของพวกคุณเกี่ยวกับสถาบันซึ่งประชาชนคนไทยรับไม่ได้ถามคนที่ไปอยู่ในม็อบไอ้สุเทพเทือกสุบรรณถามว่าคุณบังอาจกล่าวคำอันที่ประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศเขารับไม่ได้เกี่ยวกับสถาบัน คุณอย่างสนับสนุนหรือ สุเทพเทือกสุบรรณเป็นคนโกหกตลบตะแลงเพราะฉะนั้นขอให้คนใต้หยุดการสนับสนุนไอ้สุเทพเทือกสุบรรณและพวกพ้องเสียทีเถิด ข้อรองจากคนตาย ถ้าไม่ทำก็ไม่ใช่ว่าอะไรเพราะความชิบหายมันเกิดกับครอบครัวสุเทพเทือกสุบรรณและคนสนับสนุนทุกทุกคน เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะพูดต่อไปนะคะพี่น้องขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่นุ้ยอยากจะพูดต่อไปก็คือวันนี้มีอยู่สี่ประเด็นที่จะต้องพูด ก็มีหลายคนที่อยู่หลังเวทีแต่สี่ประเด็นที่นุ้ยพูดก็คือ ประเด็นที่เกี่ยวกับสื่อต่างชาติ ได้บอกว่าการที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัย ว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะคือการทำลาย อำนาจอธิปไตยของปวงชนชาวไทย ล้มการเลือกตั้งคือการล้มอำนาจของประชาชนนี่คือการทำรัฐประหารกับประชาชนเรียบร้อยแล้วคุณได้ทำการอันเป็นการที่ เรียกว่า ริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามกฎหมาย ตามกฎหมายสากลว่าด้วยสิทธิเสรีภาพตามกฎหมายที่สหประชาชาติเขาให้ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในทางการเมืองเพราะฉะนั้นคุณได้ตัดสิทธิประชาชนยี่สิบกว่าล้านเสียงคุณได้ทำความผิดอันยิ่งใหญ่ให้กับมวลมนุษยชาติโดยเฉพาะคนไทย คุณคือทรราชที่กำจัดระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมครับพี่น้อง คนที่ล้มล้างการปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยคุณไม่เห็นหัวพี่น้องคนไทยยี่สิบกว่าล้านเสียงที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งคุณนั่นแหละได้ทำลายสิทธิเสรีภาพของประชาชนและคุณเองได้ทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญคือคุณได้ทำลายให้ประชาชนได้สิ้นสิทธิเสรีภาพเขาไม่มีอำนาจอธิปไตยเป็นของเขาเองเพราะอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพร้อมด้วยกบฏสุเทพเทือกสุบรรณและพวกพ้องและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพร้อมกับกกต ได้ใช้อำนาจอันเป็นการยุติความยุติธรรมของแผ่นดินแผ่นดินนี้ไม่มีความยุติธรรมเหลือให้กับคนไทยเลยนะคะพี่น้อง แล้วเราจะทำยังไง สิ่งที่เราจะต้องทำ ตอนนี้ก็คือการรวมพลังกันให้มากที่สุดและต้องมีความรู้ที่จะไปโต้ตอบกับพวกมันได้ว่าพวกคุณนั่นแหละคือคนที่ทำให้ระบอบประชาธิปไตยของคนไทยนั้นล้มเหลว คนที่ต้องชดใช้ค่าเสียหายในการเลือกตั้งครั้งนี้คือกบฏสุเทพเทือกสุบรรณพวกพ้องตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและกกต พร้อมกับแม่ไอ้สุเทพเทือกสุบรรณที่อยู่ข้างหลังด้วย ถามไอ้ไอ้สมชัยไอ้ไอ้สมชัยนะ มันได้ไปเที่ยวต่างประเทศวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเขาประกาศตุลาการศาลรัฐธรรมนูญประกาศว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะใช่ไหมไอ้สมชัยได้โบนัสไปเที่ยวยุโรป ไปเที่ยวยุโรปแม่เครื่องบินไม่ตกไอ้ห่าเอ้ยน่าจะตายตายใช่ไหมพี่น้อง โอ้โหอยู่หนักแผ่นดิน เพราะฉะนั้นการใช้งบในการเลือกตั้ง สองพัน กว่าล้านใช้ตรงไหนวะไม่เห็นมีการเลือกตั้งแต่ได้การเลือกตั้งเลยการเลือกตั้งกกตไม่ได้โฆษณาเลยว่ามีการเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์แล้วมึงใช้งบไปไหนหรือใช้งบประมาณไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปจัดงานสังสรรค์ที่ไหนการใช้งบผิดวัตถุประสงค์แต่จริงๆแล้วตอนนี้นะ ไอ้ไอ้กกตทั้งหมดอ่ะเขาบอกว่าระหว่างที่อยู่ในพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งเนี่ย พวกนี้ไม่สามารถจะไปเรียกตัวสอบสวนได้แต่ตอนนี้ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะแล้ว ไอ้กกตมันบอกว่าไงคะ ตอนนี้ยังไม่กำหนดการเลือกตั้งเพราะต้องดูรายละเอียดของคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญก่อนไอ้บ้ามึงไม่มีเจตนาจะให้มีการเลือกตั้งตั้งแต่แรกไอ้ตุลาการ แล้วก็ไอ้กกตเฮงซวยเอ้ย หน้าที่กกตคือจัดการเลือกตั้งทุกอย่างโยนความผิดให้รัฐบาลทั้งหมดถ้าคนไม่บ้าจริงประเทศนี้ คงไม่คิดว่ารัฐบาลต้องรับผิดชอบในการจัดการเลือกตั้งถามว่าหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบใครคะคนที่ไม่สามารถทำให้การเลือกตั้งนี้สำเร็จ ถามว่ารัฐบาลเนี่ยเขาไปยืมเงินใครหรือเปล่าไม่ได้ยืมเงินใครและหน้าที่เขาต้องใช้หนี้หรือเปล่า ถามว่าเขารัฐบาลไม่ต้องไปใช้หนี้แต่คนที่ต้องใช้หนี้คือไอ้กกตกับคนที่ไปขัดขวางการเลือกตั้ง สิ่งนี้ที่ต้องทำก็คือเรียกร้องให้พรรคประชาธิปัตย์กบฏสุเทพเทือกสุบรรณและคนที่ไปขัดขวางการเลือกตั้งทั้งหมดอ่ะคุณมีรูปถ่ายไม่ใช่เหรอ พรรคเพื่อไทยทำหน่อยเถอะวะอย่าปล่อยให้ประชาชนได้เลย พรรคเพื่อไทยและพรรคการเมืองทั้งหมดอ่ะห้าสิบสามพรรคอ่ะคุณฟ้องเรียกค่าเสียหายจากพวกเลวระยำที่ขัดขวางการเลือกตั้งสิ ไอ้เนี่ยคุณควรทำอย่ามอบหน้าที่ทั้งหมดให้ประชาชนรอรับแต่ผลบุญที่ประชาชนส่งให้คุณตายแล้วหรือไงหรือให้ประชาชนต้องส่งอุทิศส่วนบุญไปให้พวกคุณเนี่ย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ประการที่สองก็คือเดี๋ยว มันมีหลายประการประการที่สองก็คืออ่ะได้ข่าวว่า พล อากาศเอกคนหนึ่งเป็นองคมนตรี เมื่อวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ย ได้ไปชายแดนแถว เขมร ไปทำไมคะ ไปเพื่อเรียกร้องให้ทหารแถวชายแดนที่เป็นพวกของเขาอ่ะ หากมีการรัฐประหารเกิดขึ้นให้เข้ามาช่วยด้วย ทางโน้นตกลงแล้ว แล้วเป็นไงคะ คนที่ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยหรือคนที่ทำไปขอร้องคือองคมนตรี โทษนะคะ ค่ะคนที่ขอร้องคือองคมนตรี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมาก ค่ะขอบคุณ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากไอ้แรงมานานแล้วแรงตายแรงประจ้ากลางมั้งค่ะ พี่น้องคะสิ่งหนึ่งที่ประธานองคมนตรี ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญหมวดพระมหากษัตริย์มีหน้าที่ ทั้งหมดเลย คนที่ออกมาเคลื่อนไหว เกี่ยวกับ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ แม่ค่าน้ำมันรถ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ องคมนตรีออกมาเคลื่อนไหวเพื่อไปหาทหารแถวชายแดนเพื่อให้มาสนับสนุนหาก มีการทำรัฐประหารเกิดขึ้น เราจะเห็นว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังความวุ่นวายของประเทศคือ องคมนตรี โดยเฉพาะประธานองคมนตรี มักใหญ่ไฟสูงไปดูสิคะว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ กฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบ ใครคะ ผู้สำเร็จราชการคือประธานองคมนตรีเพราะฉะนั้นประธานองคมนตรีตอนนี้เดินสายเพราะฉะนั้นเราเตรียมพร้อมแล้วคณะองคมนตรีเราได้ประชาธิปไตยคุณก็จะไม่มีแผ่นดินอยู่ใช่ไหมพี่น้อง คนที่ทำความวุ่นวายให้ประเทศตอนนี้คือคณะองคมนตรี ไม่ใช่ใครที่ไหน และตัวที่สำคัญที่สุดคือประธานอายุต้องแปดสิบกว่าแล้ว ใช่ไหม ตกใจ เพราะประธานองคมนตรีตอนนี้เขาเตรียมความพร้อมหมดแล้วเขาพร้อมเรายิ่งพร้อมกว่าเขาใช่ไหมครับพี่น้อง เรารอรออยู่ อีกประการหนึ่งก็คือ ก็เดี๋ยวมีคนพูดหลายคนอีกประการหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ สิ่งที่ตอบ รับ คำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่ว่าองค์กรไหน เขาบอกได้เลยว่าองค์กรตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตอนนี้หมดสภาพ เป็นองค์กรที่ทำความอัปยศให้กับแผ่นดินทำความอัปยศให้กับชาติบ้านเมืองทำให้คนไทยต้องโกรธแค้นแสนสาหัสต้องลำบาก เพราะฉะนั้นเขาก็จะรับผลกรรมนั้นนะคะพี่น้อง ขอโทษนะคะ สิ่งที่เราต้องทำคือพรุ่งนี้ ต้องเดินทางไปที่ปปชนะคะพี่น้องและนุ้ยเสร็จภารกิจจากต่างจังหวัดและจะตามพี่น้องไป ชัยชนะของเราจะอยู่ที่นั่น องค์กรอิสระทุกองค์กร จะถูกกวปล้มล้างให้สิ้นซาก ไปเลย ชัยชนะของเราต้องอยู่ที่การรวมตัวของเราอย่างต่ำไม่คืนและไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนนะคะต้องอยู่ที่นั่นให้ได้ ขอความกรุณาทุกท่านที่ฟังอยู่ช่วยกวปด้วยนะคะ ช่วยกวปสามารถทำงานครั้งนี้ให้ประสบความสำเร็จเพื่อชาติบ้านเมืองไม่ใช่ตัวเราเอง ชัยชนะต้องเป็นของประชาชนแต่ขอความร่วมมือกับพวกท่านด้วย เฉพาะแต่เราคงไม่สำเร็จแต่ถ้าท่านร่วมมือความสำเร็จมีแน่นอนค่ะพี่น้องแล้วขอรักษาสุขภาพเจอกันที่เกาะที่ปปชนะคะขอบคุณค่ะ